ໂດຍ ສະບາຍດີ ກໍກ່ອນຊິມາອັດຄລິບມື້ນີ້ນະ ຫາກະກັບມາຈາກໄປວຽກເນາະ ກໍໄປຊ້ອມມາ ແລ້ວກໍໄດ້ມາເປີດເບິ່ງສື່ໂຊຊຽວມີເດຍ ກໍໄດ້ເห็ນກຳລັງແຮງໃຈຈາກພີ່ນ້ອງຊາວລາວທີ່ໄດ້ສົ່ງມອບໃຫ້ກັບພວກເຮົາພີ່ນ້ອງຊາວໄທເນາະ. ก็อยากจะบอกว่าที่เรารู้สึกเซนซิทีฟ เพราะว่าแม็กก็เคยไปทำงานอยู่ที่ลาวมาตั้งแต่ปี 2014 หรือตอนอยู่ ม.6 ก็เลยได้มีโอกาสຮຽນโดยการที่เรียนรู้เอง โดยการที่อ่านภาษาลาว ເວົ້າສື່ສານພາສາລາວ ແລ້ວກໍມີໝູ່ ມີອ້າຍ ມີເອື້ອຍເປັນຄົນລາວເນາະ ທີ່ແບບວ່າຮັກແພງກັນ ຮູ້ຈັກກັนมาโดน ແລ້ວກໍມື້ນີ້ໄດ້ເຫັນໃນສື່ໂຊຊຽວ ແບບວ່າມັນເປັນຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ເຊນຊິທີຟມາກ ກັບການທີ່ເຮົາແບບ ເຮົາຮູ້ສຶກວ່າເຮົາຮັກພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ຮັກໝູ່ຮັກອ້າຍ ແລ້ວແບບມື້ນີ້ໃນສະຖານະການที่มันค่อนข้างที่สิรุนแรง แล้วก็เกิดสถานการณ์ที่มันบ่ดีขึ้นในประเทศของเฮา กับพี่น้องชาวลาวก็ให้ความฮัก ส่งกำลังแรงใจให้เฮา เฮาก็รู้สึกว่าเฮาดีใจ แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณหลายๆ บ่ว่าสิเป็นหมู่อยู่ที่ประเทศลาว หรือว่าทุกคนที่ซอยเหลือเฮา ก็อยากสิขอบคุณ แล้วก็หวังว่าสิเป็นหมู่กัน แล้วก็อยู่ให้กำลังใจตลอดไปนะ ເພາະເຮົາກໍເປັນອີກຄົນໜຶ່ງທີ່ເອີ້ນວ່າເປັນເຊື້ອສາຍລາວກໍໄດ້ ເພາະວ່າພໍ່ເຄີຍວ່າ ມີເຊື້ອສາຍຢູ່ທາງລາວເດີ້ <laughs> ແລ້ວເຮົາກໍເວົ້າແບບ ເຮົາກໍໂອເຄ ເຮົາກໍແບບເວົ້າແບບ ເຄີຍເວົ້າຕິດຕະຫຼົກນະວ່າເຮົາ ເອີຍ ເຮົາເປັນໄທບ້ານເວີນເດ້ ໄທບ້ານເວີນ ແຕ່ວ່າເວົ້າແທ້ກະມີເຊື້ອສາຍທາງລາວ ແລ້ວກໍຮັກໝູ່ຮັກພວກຊາວລາວ ເວົ້າແທ້ກໍຄືແບບຂໍຂອບຄຸນທີ່ທຸກຄົນໃຫ້ກຳລັງແຮງໃຈພວກເຮົາມາ. ກະມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງ ພໍໄດ້ເห็ນຄລິບກໍຮູ້ສຶກວ່າມີກຳລັງໃຈ ແລ້ວກໍຫວັງວ່າເຮົາຊິຜ່ານພົ້ນສະຖານະການນີ້ໄປໄດ້ເນາະ ສູ້ໄປນຳກັນ. ขอบคุณครับ
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับ ทุกท่าน 129 บาทเท่านั้นฮะ บ้านก็น่าลุง หุ่นก็เจ๋งแจ๋ว เชื่องนางแมวง่วงนอนในกุฏิ ให้คนมือแม่ขูดมะพร้าวนี่ มีกะทิเมื่อไรจะได้มา ข้าตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตา ห่างตั้งวาสองวาโทยังขาสั่น เกิดมาเป็นชาย ถ้ามัวอายกัน อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 เข้ามาสิ ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 เข้ามาสิ
ขยับเข้ามานะจ๊ะ มื้อนี้มื้อซ้อมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ รับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์กันเข้ามานะค
กระแสเขามากดจุดให้แน่
กดมองไหนล่ะ ส่งคือขาดคักแท้
จุดมองไหนล่ะครับ
ส่งคือขาดคักแท้
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาค้ำให้น้องแน่
เอานักร้องถอยหลังมาแดนเซอร์อยู่ข้างหน้า แดนเซอร์น้ำมูล
เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยโคตรให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่อยากบอกมานวดให้แน่โอ้ย ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยโคตรให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่อยากบอกมานวดให้แน่โอ้ย กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยมองใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจเฮ็ดจังใดบ่ฮู้น้ออายจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคำเบิ่งเจ็บทั้งเทิงทั้งเจ็บทั้งใจ ต้องเฮ็ดแนวใด DJ มา 1 2 3. ปวดหัวกินยาแล้วก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำ อยากให้อายมานวดมาค้ำไม่น้อยแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่อยากบอกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่อยากบอกมานวดให้แน่โอ้ย กดจุดให้น้องแน่
ขอบพระคุณบัตรจากแม่ขวัญเรือน 450 ใบด้วยนะคะ ไป แล้วลองร้อยสูง180กับแดนเซอร์ของเขา
แม่และร้องเพลงมาทั่วประเทศแล้ว ยังไม่มีที่ไหนสุขใจเท่ากับโตเกียวมิวสิกเลย I love you โตเกียวมิวสิก
กับกางเกงนอนของเขา
สาวบางโพมันโก้จริงๆนะสาวบางโพมันโก้จริงๆนะ สาวบางโพมันโก้จริงๆนะสาวบางโพมันโก้จริงๆนะ โอ้ยโธ่เอ้ย บางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางเซแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางวัดพัดพาแต่ดูแต่มันหงิดมันหมดแต่ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื้อแล้วก็มือไม่อ่อนอยู่บางเซอร์ไซก็อ่อนไม่โตอยู่บางใหญ่แล้วก็ไปบางโพไม่เหมือนบางโพไม่รู้เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่บางนาพ้นลากันหมดอยู่บางมดได้ยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักก็ไม่มีรักใครอยู่บางไหนไหนก็เหมือนบางโพ ไออยู่บางอ๋อทะเลาะกับพี่อยู่บางผีแล้วก็มีกับแม่อยู่บางกรวยแล้วก็มีผัวแก่ถ้าจะแย่แล้วต้องกลับบางโพ โอ้ยโธ่เอ้ยคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต่อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นี่ได้อยู่ทางบ้านพวกพี่ชายยังไปร่วมงานร้องรำกันละสี่แยกบางโพ จากบางโพแล้วไปเสียตั้งนานจึงบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วไปสาวบางโพโอ้โหโอ้ยมันโกจริงๆ โอ้ยโธ่เอ้ยคิดถึงหน้าบางโพ ในวันนี้ใครโสดขอเสียงลังๆหน่อย
นี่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  นี่ สิมากอกดากจังได
เฮ้ยคิดถึงพี่ต่อที่ซอยยิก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  เอาไหม
เอาใหม่เอาไหม
หันหลังหันหลังได้กี่ไม่นานได้กี่ไม่นาน
อันลังป่ะ
คิดถึงพี่ต่อยที่ซอยยิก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  คิดถึงพี่ต่อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นี่ได้อยู่ทางบ้านว่าพี่ชายยังไปร่วมงานร้องรำกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโแล้วไปเสียตั้งนาน ถึงบ้านฉันเลยไม่โก กลับมาแล้วไปเช้าบางโพ โอ้โห โอ้โห นั่นมันโกจริงๆ โง่
จริงอะ
โอ้ยโธ่เอ้ย บางโพ อายุบางบอนก็จะกลับบางโพ อายุบางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพ อยู่บางซ่อนก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพ อยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพ อยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ โอ้ยโธ่เอ้ย คิดถึงบางโพ
สุดยอด
ตกพอดี เป๊ะ